สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็วันนี้นะครับพามาเบิ้งอ่ามัน อ่าสี่แปดนะครับ อ่าอายุห้าเดือนนะครับ เบิ้งพี่น้องต้องลองนั้นบ่ค่อยมีหญ้าเลยนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ เริ่มแรงแล้วนะครับ อ่าเบิดอ่าเบิดฝนแล้วเนาะพี่น้องใบกำลังร่วงนะครับ อ่ามื้อนี้จะพาเบิ้งขุดเบิ้งหัวนี่นะครับ พี่น้อง ผมเห็นมันคือเหงาใหญ่แท้ มันขึ้นต้นบ่ครับ หรือว่ามันลงหัวบ่ อ่าผมจะพาขุดเบิ้งนะครับ พี่น้อง ผมมีมีดมานะครับ พี่น้องมาฉีดยาคุมมือนี่ เลย เห็นโอ้ เลยเห็นเงามันใหญ่ทีนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็นยังไงท่านดอก พี่น้องเห็นสามหัวแล้วครับ เบิ้งทั้งนี้อีกนะครับ อันนี้ก็นะครับมันสี่แปดพี่น้อง ห้องพื้นด้วยนะครับยูเรียพี่น้อง มันก็เลยขึ้นต้นนะ แต่ถามว่า ถ้าต้นมันใหญ่หัวมันก็ใหญ่นะครับ ผมว่านะ ในความคิดของผมนะครับ โอ้อันนี้เน่าพี่น้อง ว่าอย่างกินนี่ บ่แม่นหักครับ โอ้บุหลักพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มีอีกนะครับ นี่ครับ ก็ หัวก็ค่อนข้างดกนะครับพี่น้อง